ปรากฏว่าพฤติกรรมของเขมรเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ กัมพูชาอ้างว่ามีระเบิดจากกระสุนตกค้างของไทย แต่ปรากฏว่าทางกองทัพไทยเราออกมาปฏิเสธข้อหานี้นะครับ กัมพูชาเนี่ยบอกว่าหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดกัมพูชาหรือว่า CMAC ได้ออกเอกสารชี้แจงผลการตรวจสอบเหตุระเบิดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2568 ในพื้นที่อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารซึ่งเป็นเหตุให้ มีเด็กชายอายุ 10 ขวบเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็บิดาได้รับบาดเจ็บสาหัส สาระสำคัญในเอกสารฉบับดังกล่าวระบุถึงผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ของกัมพูชานะครับขีดเส้นใต้อีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับภาพถ่ายจากจุดเกิดเหตุของกัมพูชาเช่นเดียวกัน สรุปว่าวัตถุระเบิดที่ทำให้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นระเบิดแบบคลัสเตอร์ M85 จากกระสุนแบบ M396 ซึ่งยิงมาจากปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรของกองทัพไทย และอ้างว่าเป็นเศษวัตถุระเบิดที่ตกค้างจากเหตุปะทะ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 2568 เรื่องนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าเมื่อพิจารณาเนื้อหาของเอกสารชี้แจงและภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุเอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลทางเทคนิคของกระสุนปืนใหญ่ชนิดที่ทางกัมพูชาระบุในข่าวเนี่ยปรากฏว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงครับโดยมีข้อสังเกตหลายประการดังต่อไปนี้นะครับ ประการแรกกองทัพบกไทยมีลูกกระสุนปืนใหญ่ลักษณะดังกล่าวจริงไหมจริงครับแต่ใช้ในลักษณะ ที่ต้องใช้ความระมัดระวังกับเป้าหมายที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงแข็งแรงใช้สำหรับการเจาะเกราะและใช้กระทำต่อเป้าหมายทางทหารเท่านั้นซึ่งมีลักษณะเป็นกระสุนระเบิด ทวิประสงค์ หรือว่า Dual Purpose Improved Conventional Munition นะครับของปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรอันนี้เป็นประการแรก ประการต่อมาครับประการที่2นะครับ การทำงานของกระสุนชนิดนี้เนี่ยเมื่อยิงถึงเป้าหมายที่กำหนดแล้วมันจะระเบิด แล้วก็จะปล่อยลูกระเบิดย่อยแบบ M85 ออกมาซึ่งลูกระเบิดย่อยจะทำงานและระเบิดตัวเองอย่างอัตโนมัติไม่มีการตกค้างอยู่ในพื้นที่และไม่มีส่วนประกอบของลูกปลายหรือว่าลูกเหล็กทรงกลมภายในระเบิดแต่อย่างใด ประการสุดท้ายครับประการที่3จากภาพหลักฐานที่กัมพูชาเผยแพร่เนี่ยพบว่าลักษณะความเสียหายไม่ได้สอดคล้องกับระเบิดแบบ M85 โดยภาพที่ปรากฏแสดงให้เห็นหลังคาบ้านและโอ่งน้ำมีรูพรุนอยู่เป็นจำนวนมากรวมทั้งพบร่องรอยสะเก็ดระเบิดทั่วไปซึ่งไม่ใช่ลักษณะของระเบิดแรงสูงแบบ เชฟชานนะครับที่มักจะก่อให้เกิดการลุกไหม้หรือว่าหลอมละลายของพื้นที่วัตถุ ระเบิดแบบ M85 ไม่ได้มีคุณสมบัติสร้างสะเก็ดจำนวนมากเช่นที่ปรากฏในภาพ โฆษกกองทัพบกบอกว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับที่ลูกระเบิดย่อยแบบ M85 จะไม่ทำงานจนกลายเป็นระเบิดตกค้างและแม้ว่าเกิดเหตุระเบิดจากลูกระเบิด M85 จริงภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ขัดแย้งกับข้อสรุปทางนิติวิทยาศาสตร์ของฝ่ายกัมพูชาอย่างชัดเจน การนำเสนอข่าวของฝ่ายกัมพูชาควรจะอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและความรับผิดชอบนะครับเพื่อไม่ให้กลายเป็นข้อมูลบิดเบือนที่อาจจะถูกใช้สร้างความเข้าใจผิดในสังคมเพราะว่าการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องย่อมส่งผลกระทบต่อกระบวนการลดความขัดแย้งที่ทั้งสองประเทศดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ตกลงยังเชื่อไม่ได้นะครับไอ้เขมรเนี่ย ยังไม่ทันไรเลยเอาอีกแล้วเริ่มมีอีกแล้ว
ครับ